พี่ป๊อป ใครส่งข้อความหาเวลานี้เนี่ย
ไม่รู้สิลูกน้องที่ทำงานมั้ง
ใช่เหรอ เปิดดูสิ ข้อความเสียงไม่ใช่เหรอ เปิดเลย
หัวหน้าคะ โทษทีนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ หนูแค่อยากจะลาวันพรุ่งนี้อะค่ะ
นี่ไงไม่เห็นมีอะไรเลย ลูกน้องที่ทำงานโทรมาลางานน่ะ เกาลัดเพิ่งอุ่นมาอร่อยมากเลยนะเห็นแช่ฟิตไว้นานแล้วเนี่ยรีบกินแล้ว จะลาก็ลาสิจะส่งข้อความเสียงมาทำไมเนี่ยบอกผมที่บริษัทก็ได้
ก็ที่ทำงานมันไม่ค่อยสะดวกนี่คะหัวหน้า
ไม่สะดวกอะไรกัน นี่พี่กับเพื่อนร่วมงานนี่มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ ถึงไม่สะดวกให้คนอื่นเขารู้อะ
เปล่านะปาล์มพี่ไม่ได้มีอะไรที่ไม่สะดวกหรือไม่อยากให้ใครรู้ซะหน่อยเขาไม่สะดวกก็เรื่องของเขาสิเกี่ยวอะไรกับพี่อ่ะ <coughs> นี่นะมนเธอแค่ท้องเนี่ยมันมีอะไรไม่สะดวกกันฮะ
คือหนูเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้ไม่นาน กลัวคนอื่นเขาจะนินทาเอาอะค่ะ
เห็นไหมล่ะไม่เห็นมีอะไรเลยพนักงานใหม่เขาแค่กลัวคนอื่นเขานินทาเฉยๆนี่นะมนเธอสบายใจได้เลยนะบริษัทของเราเนี่ยมีกฎระเบียบชัดเจนถ้าเธอท้องเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติเธอสามารถลาอยู่ตามวันเวลาที่หมอนัดได้เลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวใครนินทาด้วย บอกแล้วว่าไม่มีอะไรเขาแค่กลัวคนนินทานะก็ น่าจะ ท้องครั้งแรกแล้วมั้ง
งั้นก็ปอกสิเกาลัดอาจจะได้กินด้วย
แกะไม่ต้องปอก อุ่นใหม่ๆแกะง่ายมากเลย อ่ะ
งั้นหนูก็สบายใจแล้วค่ะ อ๋อ ใช่สิหัวหน้าคะ ไม่ทราบว่าหัวหน้าชอบลูกผู้ชาย หรือว่าชอบลูกผู้หญิงคะ
นางนั่นมันพูดอย่างเงี้ยหมายความว่าไงฮะ
ครับพี่ไม่รู้สิว่าหมายความว่ายังไงอ่ะ <coughs> แต่ นี่น้ำมนต์ผมจะชอบผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยอ่ะคุณก็ไปถามสามีของคุณเองสิมาถามผมทำไมเนี่ย
ทำไมไม่ปล่อยให้มันพูดต่อฮะพี่สร้างเรื่องอะไรไว้ใช่ไหมฮะ
เปล่านะปาล์มเปล่านะ
กดฟังสิ กดเดี๋ยวนี้เลย
หัวหน้าก็หนูเพิ่งจะท้องครั้งแรกนี่นา เลยตื่นเต้นไปหน่อย ว่าแต่หัวหน้าจะดุหนูทำไมคะเนี่ย
<laughs> นี่ไง ปกติเนี่ยพี่เป็นคนอ่อนโยนแล้วก็ใจดีกับมันใช่ไหม แค่นี้ถึงทำมันตกใจได้อะ
ไม่ใช่นะปาล์มนี่น้ำมนต์เธอช่วยหยุดพูดทีได้ไหม
ทำไมต้องห้ามให้มันพูดอะให้มันพูดต่อสิ กดฟัง
ครับ
นี่หัวหน้าเปลี่ยนไปแล้วนะ เมื่อก่อนหัวหน้าไม่เคยพูดแบบนี้กับหนูเลยนะ ไหนหัวหน้าบอกว่าเราอยู่ที่ทำงานอ่ะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน นอกเวลางานก็เป็นเพื่อนกันไงคะ
เข้าหัวงู
ไม่ใช่นะปาล์มคำพูดพวกเนี้ย ใช้ในที่ประชุมอะใครๆเขาก็พูดกันเพื่อที่ให้ทีมสามัคคีกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันไง
จากที่ฟังมาเนี่ยพี่อยากรักษาความสัมพันธ์กับมันต่อไปใช่ไหม
ไม่ใช่นะปาล์ม
วันนี้พี่กับหนูจะต้องเคลียร์ให้รู้เรื่อง
ไม่ใช่นะปาล์มมันไม่ใช่อย่างที่ปาล์มคิด
เอามา
นะมันไม่ใช่นะปาล์ม
มาเอามา ไป
หัวหน้าคะทำไมหัวหน้าไม่ตอบข้อความหนูเลยอะถึงแม้ว่าหนูจะท้องแล้วอะแต่ความสัมพันธ์ของเราสองคนก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเมื่อก่อนไหมคะหัวหน้า
เหมือนเดิมงั้นเหรอ
อ้าวเมียหัวหน้าอยู่ด้วยเหรอ งั้นหนูไม่รบกวนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้ำมนต์มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะเว้ยน้ำมนต์เดี๋ยวเอาไลน์อยู่ไหนอะหายไปไหนเดี๋ยวเฮ้ยมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเดี๋ยว อ๋อเจอละ
ไอ้แก
อ๋อ นี่ อย่าบอกนะว่าน้ำมนต์ก็โทรไปลากับพวกแกเหมือนกันอ่ะ โอ้ย กูต้องไล่มันออกแล้วล่ะ